ครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกระผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา ขอบพระคุณที่ท่านประธานได้ให้โอกาสในการอภิปราย
ขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ก็ขอขอบคุณท่านประธานคณะกรรมการกสทชนะครับและ คณะแล้วก็ทางกตปทุกท่าน ที่ได้สละเวลามาชี้แจง
ขออนุญาตท่านประธานครับ ผมอนุพรครับ ขออภัยท่านพลเอกรัตน์รัตน์ครับ ท่านประธานครับ
ท่านประธานจะอนุญาตเขาหรือเปล่าครับ
ขอ ครับ ขออนุญาตหารือในมาตรา
ยก
เจ็ดสิบสอง
คือ
ได้
เอาไปตามนั้นก่อนนะท่าน
ครับ ครับ
มันไม่ไม่ผิดกฎหมายคือกตปต้องรายงานไปยังกสทชอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
แต่ในมาตรา เจ็ดสิบสอง นั้นบอกให้กสทชนำรายงานดังกล่าว
ก็เขานำเสนอมาแล้วไงฮะมาพร้อมกันทั้งสองฉบับ
ครับพร้อม ในวันนี้ ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ เชิญท่านพลเอกเลิศรัตน์ครับ
ครับผมก็ขอบคุณท่านประธานกรรมการกสทชและคณะแล้วก็ คณะกรรมการกตปทุกท่านนะครับ ก็รายงานก็ค่อนข้างละเอียดนะฮะ เล่มโตเลย ผมก็คงจะใช้เวลาที่มีอยู่สัก สองประเด็นของกสทชและสองประเด็นของกตปนะครับ ประเด็นแรกอยากจะเรียนถามในเรื่องของเครือข่าย ห้าจี ซึ่งได้เปิดประมูลไปนานแล้ว แต่ปรากฏว่าขณะนี้ก็ยังมีการดำเนินการน้อยมาก แล้วก็ เป็นประเด็นว่าบางคนถือเครื่องอยู่ที่ใช้ ห้าจี ไม่ได้เนี่ยก็ไปซื้อเครื่อง ห้าจี มาแต่ ห้าจี ก็ยังไม่ค่อยมีใช้กันเท่าไหร่ก็อยากเรียนถามท่านว่า มันมีข้อกำหนดในการ ประมูลคลื่นไปหรือไม่อย่างไรนะฮะ ที่เขาจะต้อง ดำเนินการให้แล้วเสร็จเมื่อไหร่ เรื่องที่สองที่ท่านประธานกสทชพูดถึง คือเรื่องเบอร์ฉุกเฉินเนี่ย บังเอิญผมอยู่ห่างจากที่เขา ใช้ ปืนยิงในห้องน้ำเนี่ยไปเพียงแค่สองร้านเท่านั้นเอง นะครับร้านที่ติดกันคือหลุยส์วีตองผมก็อยู่ถัดไปอีกหนึ่งร้าน อยู่ในนั้นชั่วโมงครึ่งนะฮะก็อยากจะเรียนเป็นข้อมูลว่าถ้าถ้ามีเบอร์ฉุกเฉินเนี่ยท่านจะต้องทำอย่างไร เหมือนกับในอเมริกาหรือในญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ใช่มีเบอร์อย่างเดียวแล้วบอกแจ้งมีเหตุการณ์ยิงขึ้นที่ห้างใดห้างหนึ่ง ไม่เพียงพอนะฮะ จริงๆแล้วงานนี้มันต้องมีผบ.เหตุการณ์นะผมก็ไม่รู้ใครเป็น ในห้างพารากอนเนี่ย ไม่รู้เขาตั้งผบ.เหตุการณ์มาหรือเปล่าเพราะคนที่เข้าไปจับจริงๆแค่ร้อยร้อยตำรวจเอกเองกันในสิบตำรวจเองนะฮะ มันต้องมีคนมาเป็นผบ.เหตุการณ์แล้วก็รับข้อมูลทั้งหมดคนในห้างนั้นน่ะแปดชั้นน่ะมีประมาณ สองหมื่น คน ที่ทาง ซี อี โอ เขาแถลงนะฮะทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็แขก ผมอยู่ในห้องซึ่งห่างมาหนึ่ง หนึ่งล้านเนี่ย กันสี่สิบคนเนี่ย ไม่มีข้อมูลอะไรเลย ข้อมูลที่ได้ก็พยายามเปิดดูทีวี แต่ทีวีเขาก็รายงานช้าเพราะเขาก็ไม่รู้จะเอาข้อมูลจากตรงไหน มันสิ่งที่คนหลบอยู่ในห้องเนี่ย จะรู้ได้ก็ต้องได้จากการรายงานของเบอร์ฉุกเฉินแบบในต่างประเทศ และท่านไม่ใช่แค่มีเบอร์ฉุกเฉินบอกมีเหตุการณ์แค่นั้นจบไม่พอ ต้องประสานกับเจ้าของพื้นที่ได้ว่าขณะนี้คนร้ายอยู่ตรงไหนผู้ก่อเหตุอยู่ตรงไหนชั้นไหนเคลียร์ได้ เพราะก็โดยปกธรรมชาติแล้วจะไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเขายิงจากชั้นไหน แต่เผอิญอย่างเราเนี่ยเรารู้เพราะเสียงปืนมันห่างไปแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเองนะดังสนั่นในชั้น เอ็ม มันคนที่อยู่ชั้นล่างสุดเนี่ยเขาหนีออกไปหมดแล้ว ไม่รู้กี่พันคนนะฮะแต่คนที่อยู่ชั้น เอ็ม ขึ้นไปจนถึงชั้นแปดเนี่ย ถ้าเขาไม่รู้ว่าคนร้ายอยู่ชั้นไหนเขาก็ไม่รู้จะไปยังไงนะจะลงลิฟต์มาจะเจอคนร้ายหรือไม่อย่างไรนั่นก็เป็นข้อเสนอแนะว่า ไม่ใช่แค่มีเบอร์ฉุกเฉินแต่มันจะต้องมีขั้นตอนในการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ จะเป็นตำรวจหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ต้องมี การดำเนินการที่ เป็นรูปธรรมนะฮะเพื่อให้คนที่อยู่หลบอยู่เนี่ยสามารถมีข้อมูลได้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไร ผมมี ผมอ่านรายงานของกตป.นะครับ ใน ส่วนที่เกี่ยวกับโทรทัศน์นะฮะส่วนที่เกี่ยวกับ ด้านกิจการโทรทัศน์ก็มีคำถามอยู่สองสามประเด็น ประเด็นแรกอย่างที่ท่านสววุฒิพันธ์นะฮะ ได้เอ่ยไปแล้วก็คือเรื่อง Must Have Must Carry เนี่ย มันไปกำหนดไว้ว่าจะกีฬาสำคัญเช่น World Cup ของฟุตบอลหรือว่าโอลิมปิกต่างๆจะต้องถ่ายทอด ให้ประชาชนได้รับชม แล้วท่านก็บอกว่าแต่ตอนนี้ก็มีปัญหาฟ้องร้องเรื่อง เอาเงินไปใช้ต่างๆหลายร้อยล้าน มันแพงขึ้นค่าลิขสิทธิ์เนี่ย แต่ก่อนนี้บริษัทบางบริษัทก็ใจดี มาเป็นสปอนเซอร์ให้โดยไม่ต้องโฆษณาแค่ประกาศบอกเขาจ่ายเงินให้ สองร้อย สามร้อย ล้านแต่ตอนนี้ทุกบริษัทก็ไม่ค่อยจะมีน้ำจิตน้ำใจแบบนั้นแล้วอาจจะขาดทุนมาจากช่วงโควิดก็แล้วแต่ จึงทำให้การหาเงินมาใช้ในการที่จะไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์และค่าดำเนินการถ่ายทอดเนี่ยก็ค่าจะยากขึ้นมันตรงนี้เนี่ย เห็นมีข่าวว่าจะยกเลิกเรื่องนี้นะก็ก็อยากทราบความชัดเจนนะครับว่าจะยกเลิกการบังคับ ที่จะต้องมีการถ่ายทอด กีฬาสำคัญให้กับพี่น้องประชาชนได้ดูหรือเปล่า ประเด็นสุดท้ายที่จะถามทางฝ่ายโทรทัศน์ คือเรื่องการโฆษณา ผมเคย เป็นเลขานุการของททบห้า เมื่อปีสามหกถึงสี่หนึ่ง อยู่ห้าปีครึ่ง สมัยนั้นเป็นระเบียบมากครับการโฆษณาของโทรทัศน์เนี่ย ชั่วโมงหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก็สิบนาทีหรือสิบสองนาทีไม่รู้ แล้วก็จะต้องโฆษณาไม่ใช่ว่าจะเอาช่วงเที่ยงคืนมารวมนะฮะทุกชั่วโมงจะต้องมีไม่เกินนั้น ไม่เกินสิบนาที แล้วก็ห้ามมีโฆษณาแฝงห้ามมีโลโก้โลโก้ไปติดอยู่เลอะเทอะไปหมด ทุกวันนี้ ดูข่าวไปได้สักพักหนึ่ง อ้าวคุณป้าทำไมเดี๋ยวนี้สวยจังคุณป้าอายุเท่าไหร่แล้วต่างคุณอ๋อคุณป้าใช้คอลลาเจนจ้าอะไรต่าง มาตลอดแล้วครับห้านาทีมาทีแล้วอ่านข่าวไปข่าวหนึ่งมาแล้ว ผมนับรวมๆดูผมว่าเกินสิบ สิบสองนาทีแน่นอนเลยไม่รวมโลโก้ที่เปลอะไปหมดฮะบนจอเนี่ย ไม่ทราบว่าวันนี้เรามีการควบคุม การโฆษณาบนโทรทัศน์ขนาดไหน บางช่องเนี่ยขายของอย่างเดียวเลย สมัยนู้นไม่มีนะครับสมัยที่เป็นห้าช่องเนี่ยยังไม่มีไอ้ ดิจิตอลของท่านเนี่ยไม่มีโฆษณาทั้งวันละขายของทั้งวันละเดี๋ยวนี้มีช่องที่ขายของทั้งวัน ขายทั้งคืน สมัยก่อนเขาต้องเอาอะไรรู้ไหมฮะเอาลูกทุ่งมาเปิด เพราะโฆษณาไม่ได้เกินสิบนาทีไม่ได้ก็ต้องเปิดเพลงลูกทุ่งกันทั้งคืนอ่ะถ้าเขาไม่มีรายการเนี่ยหรือไม่ก็ปิดไปอย่างทุกวันนี้ เอ็น บี ที เขาก็ปิดนะฮะเปิดทำการทีก็ตีห้าอะไรอย่างนี้ผมจึงอยากให้คณะกรรมการเนี่ยให้ความสำคัญนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกตปหรือกสทช.ก็แล้วแต่ลงไปควบคุมสื่อโทรทัศน์ในเรื่องการโฆษณา ไม่ใช่มาอ้างว่าขาดทุนเพราะมีตั้งยี่สิบกว่าช่องเลยแอบโฆษณากันเลอะเทอะไปหมดเสื้อผ้าแต่ละคนเนี่ยนะครับท่านไปดูสิ มีแต่ยี่ห้อโลโก้ทั้งนั้นนะฮะ มันตรงเนี้ย ไม่ทราบว่าทำไมปล่อยปละละเลยกันมากเหลือเกินนะครับก็ขอฝากทางคณะกรรมการทั้งสองชุดไว้ด้วยครับขอบพระคุณครับ